สวัสดีค่ะ หนูน้อยวิถีบ้านๆ นะคะ วันนี้ก็จะมาปิ้งกล้วยนะคะ ปิ้งกล้วยขาย ปิ้งกล้วย เลือกกล้วยมาปิ้งนี่ก็จะเลือกกล้วยแบบห่ามๆ นะคะ ไม่ให้แบบสุกมากหรือว่าดิบนะคะ พอแบบกินแล้วมันไม่ฝาดนะคะ รสชาติก็จะใช้ได้ กลมกล่อม หนูน้อยวิถีบ้านๆ มันจะพามาดูวิธีการปิ้งกล้วยนะคะ ไฟก็จะอ่อนๆ หน่อยนึง ไฟไม่ร้อนมากนะคะ ปิ้งให้แบบออกมาสวยๆ นะคะ อันนี้น้ำเชื่อมนะคะ จะประกอบไปด้วย ตอนที่แรกทำไงก่อนฮะ
ก็
ตั้งหม้อ
ตั้งหม้อใส่กะทิ
ใส่กะทิ
ใส่น้ำตาลโตนด
น้ำตาลโตนด
ใส่น้ำตาลทรายขาว ใส่เกลือ
แล้วก็คนเคี่ยว
เคี่ยว เคี่ยวให้มันเหนียว แล้วก็เอาใบเตยใส่
ใบเตยใส่
แล้วก็อยากหอมก็ใส่น้ำผึ้ง
ใส่น้ำผึ้งอีกจักหน่อย
จ้า แล้วก็เคี่ยว
เคี่ยวไปเรื่อยๆ
จ้า
ก็จะได้น้ำเชื่อมของกล้วยปิ้งใช่ไหมคะ
จ้า จ้า
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยปิ้งนะคะ ก็จะปิ้งต่อไปเรื่อยๆ นะคะ หอมหอม
อร่อยมากค่ะ
กินแล้วเป็นยังไงทีนี้ อร่อยไหม เออ กะทิสดมันจะหอมเนาะ คุณภาพคับแก้ว ทุกอย่างเน้นแบบคุณภาพล้วนๆ เลยนะคะ
เราไม่เน้นกำไรอะ
<laughs> กล้วยก็หน่วยบักเป่งใหญ่ๆ งอมๆ จากเครือนะคะ สดๆ จากต้น กล้วยก็จะประมาณนี้นะคะ สุกห่าม กำลังพอกินพอดีนะคะ ไม่ฝาด ไม่ขม กล้วยน้ำว้านะคะ ลูกเป่งๆ นะคะ สดๆ จากสวนเลยนะคะ หน่วยใหญ่ๆ เลยนะคะ หนูน้อยวิถีบ้านๆ กับวันนี้ก็จะพามาชมทำการปิ้งกล้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆ การรับชม ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆ ยอดติดตามที่กดไลค์กดแชร์ หนูน้อยวิถีบ้านๆ ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ